สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราเคยทำความรู้จักกับถ่านชีวภาพกันไปแล้ว แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพลังงานสะอาดจากการผลิตถ่านชีวภาพกันครับ การเผาถ่านโดยทั่วไปจะมีอยู่ 2 แบบ คือการเผาทางตรง ซึ่งเป็นการใช้ไฟเผาวัสดุโดยตรง วิธีนี้จะมีขี้เถ้าเยอะได้ถ่านน้อย อีกวิธีคือการเผาทางอ้อม โดยให้ความร้อนไหลผ่านเข้าเตาไปสัมผัสวัสดุ วิธีนี้จะทำให้ได้ถ่านมากกว่า แต่ทั้งสองวิธีจะทำให้เกิดควันในปริมาณที่สูง ดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์บริการจึงได้ศึกษาเทคโนโลยีการเผาถ่านชีวภาพไบโอชาด้วยเตาแบบ Annular Gasifier ซึ่งเป็นการนำควันจากการเผาไหม้ชีวมวลมาใช้เป็นก๊าซเชื้อเพลิง ซึ่งทำให้มีปริมาณควันต่ำเมื่อเทียบกับเตาทั่วไป และสามารถให้ความร้อนต่อเนื่องได้นานกว่า 2 ชั่วโมง เพื่อช่วยลดมลพิษจากการเผาถ่านกรมวิทยาศาสตร์บริการยินดีที่จะให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจทุกท่าน รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถหาได้จากเว็บไซต์และหมายเลขโทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ